ทนทานล้างง่ายเนี่ย
ดีครับลุงเอแต่งเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
แต่งติ๊กชิโร่ได้ตุงบัฟฟาโล
มึงจะดึงตอนไหนเฮียมึงจะดึงตอนไหน
มาเร็วกว่าหนึ่งทุ่มไม่ชอบไม่โอเค
มึงดึงไว้ก่อนที่คุยคือที่คุยคือมึงดึงอีกแบบนึงอีเหี้ยให้มึงดึงไว้ก่อนไม่ใช่ปล่อยกูร่วงแล้วค่อยดึง
หน้าไหหน้าไหหน้าไห ไมเคิลต่างฝังมุก
โอ้โห
ไม่ลงทุน
แรงพุ่งแรง แรงจัดเลยเมื่อกี้
เบียวลิเกมุมไบ
มึงลิเกมุมไบไอ้เหี้ย
แพงกูไม่ซื้อหรอก
กูยังไม่ได้ขายเลยไอ้เหี้ยใจเย็นไม่ลงทุนไม่ลงทุนเพราะมึงเถอะน้อง
ปัญญาอ่อน
มึงปัญญาอ่อน
อึดว่าสำนี่สิเอาสนะข้าได้จังสั้นบอกบักพีปอบนักหล่าอาสูรเก๊กกะสอหายตา
เฮ้ยมุสันคนอีสานบ่
ลุงแต่งไมเคิลกูได้ไมเกรน
ไม่ใช่ไม่เกณฑ์ครับเฮ้ยมุสันคนอีสานบ่นี่
มุซันเมาสาโท
มึงไงมุทันมาสาโทไอ้เหี้ยกูไม่ได้มุทันมาสาโท
กูไม่รู้แม่เมืองหรอก
กูก็ไม่ได้ถามแม่มึงหรอกนะครับนะครับกูยังไม่ได้ถามแม่มึงเหมือนกันนะครับ
ติดเป้งซะแล้วไง
เขามีแต่ติดหล่อมึงมันเลยติดเป้งน้องมึงใช้คำผิดน้องกูไม่ใช่หมาลูกอ่อนนี่เหี้ยมันนั่งติดเป้งอยู่ทุกคนพิมพ์ว่าเอคมรอไว้เลยนะครับวันนี้จะได้เห็นลุงเอในโลกลูกตามิดพิชิตมังกร คมคม
ไมเคิลอาหวัง
ไม่ใช่ขึ้นอาหวังครับวันนี้คมคมแน่นอนเตรียมตัวดูได้เลยโชว์นะครับ
สีรสชาติจีบีดคดอร่อยคอมไม่ง่อยไอแฮปดีนักหนาแว่นทีดีโอตุสใส่ทีตานาหีหมาหลุดโค้งนามเอเอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว
และวินาทีจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพบกับนักร้องเสียงทุ้มตาตุ่มหมาไม่ทองคำ
เดี๋ยวนะครับ น้องตาตุ่มมาไม่ท
หล่อนะเอาดีว่าไม่ได้โคตรลงทุนเลยครับ
นักร้องเสียงทุ้ม น้องนักร้องเสียงทุ้มมึงดูดิพบกับนักร้องเสียงทุ้มตาตุ่มมา
อันนี้เทปนะครับตัวจริงลุงเอสวิ่งกับเกคองโกอยู่ครับใครสนใจตามไปดูหลังร้านเจ้เพน
เมธ วิ่งกับเกมโพอยู่ร้านเจ๊เพนนะครับ
มุซันติดลิเกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนเสื้อข้างในก็เสื้อยืดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้อเชือกฟางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผ้าหมีภูหน้าหมีผู้วาย
มุสันติดลิเก มุสันติดลิเกไปหน่อยนะ
เต่งไมเคิลหน้าเหมือนไมโลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเต่งไมเคิลทำกูไมเกรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีเสื้อลายงูมาซาล่า
แต่ไม่ขึ้นหน้าไมโลนะครับ งูมาซาล่าครับผม
ไทยอะไรดีที่สุดนะไคเซโดยิงไกลใส่เป็ดแดง ถ้าโดเนตต่อไปมีคำหยาบหนึ่งแปะเอาไม่เอา
เอา
ตือดึงไอสัตว์จัดไปหนึ่งแปะเรือนไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
มึงไงเลื่อนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไอ้เหี้ย
ไมเคิลมิดนุช
ไม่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 มีไมเคิลมิดนุชนะครับให้ผมมึงนะครับนะครับ move on เขามีแต่ moonwalk มึง move on นะครับ
เบียวไมเคิลแจ็คสันมุงลุกไปเดิน moonwalk หน่อยได้ไหมว่ากุยอยากเห็นคนเบียวเบียวแบบมุงเต้น
อาจจะพุชอาจจะพุชอาจจะพุช
แต่งไมเคิลได้ไหมยะราบเอาไปห้าร้อยก็รู้ว่าหลอกแล้วมองทำไม
อาจจะพุช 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 อัตพุชชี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 
กูไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อได้ไงเนี่ยแหละ moonwalk นี่แหละ
ตัวก็หนักเกือบร้อยโลจะให้กูดึงกางเกงยืนค้างเหมือนไมเคิลพอกูทำไม่ได้ก็ด่าไอโลนเวน
มึงมึงโดจริงใช่ไหมไอสัตว์เนี่ยมึงโดเองใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วนะครับลุงดูเหล็กรสทุเรียนกวนกับกุ้งผัดสตอชุดใหญ่ไซส์ห้าสิบหกผมจัดส่งให้ละ
<laughs> ให้พ่อมึงสั่งดูเหล็กรถสตอ
ชี้หน้าทำที่อะไรกูคนใต้ไม่ลุงเอแต่งชุดไมเคิลแบบนี้หล่อมากครับผมพูดจริง
ผัดสตอแต่อีเหี้ย จริงเหรอ เอาดีมึงชมกูคนแรกเลยตั้งแต่กูขึ้นมาเนี่ย
ขนาดพัดลมกูยังใช้ติงเปิดหน้าเมืองก็ไม่ยากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฝากโด
เออ
มีคอนเทนต์มาเสนอจับสีจิ้งผิงทาสีเป็นหมีภูแล้วพาไปปล่อยกรงเสือถ้าต่อยชนะเสือโอนห้าล้าน
เก็บไว้ให้พ่อมึงใช้เถอะห้าล้านมึงอะเก็บไว้พ่อมึงใช้เถอะ
คือกระผมไม่ทราบว่าคุณเมืองจะฟังทำไมไม่ต้องเสือก ลุงครับขอถามแบบสาระเลยนะครับไม่ติดเล่นนะครับในปากลุงอาจซี่ไม่เป็นเจ้าอาวาสครับ
ครับ ครับ <laughs> ซี่ไหนเป็นเจ้าว่านะฮะ
โอเคครับโค้ดวันนี้คือไมเคิลแจ็คสันสินะครับตัวเล็กเสาเดิมนะครับ
น้องก็สงสัยครับ <laughs> ขอแยก ซี่นี้มึงสีมามึงไอ้เหี้ยเออสีมามีมึงมั่งไอ้เวนถามมาได้ฟันซี่ไหนเป็นเจ้าอาวาสมึงรั่วไหมเนี่ยกูไม่ได้เปิดสำนักสงฆ์ในปากไอ้เหี้ย
วันนี้มีกินข้าวไหมครับไมเคิลอมตัง
ไม่ได้อมตังครับแต่ไม่ขึ้นไม่แน่นะครับ
อ้าวล่ะครับและต่อจากนี้ไปขอเชิญพับกบนิกร้องเสียงหวานจานข้าวหมาไม่สร้างนี่
มึงไงนักร้องเสียงหวานจานเข้าหมาพ่อมึง
มิดเคิลเจ็กสัน
นักร้องเหี้ยอะไรชื่อจานข้าวหมาน้องนักร้องเสียงหวานจานข้าวหมาพ่อ นักร้องเหี้ยอะไรใช้เป็นนักร้องใช้สมญานามจานข้าวหมากูจะรั่ว
วะวะวันนี้ผะผะผะผมกะกะกะก็มามามาขบขะขอเยเยยะแต่แต่ตูดละละลุงขอตรงตรงเลยครับขอตูด
เข้าจมูกกันเหี้ย
จ่าสิบเอกเสกกระปูมารายงานตัวด้วยครับ
สวัสดี สวัสดีจ่าสิบเอกเสกปูด้วยนะครับ
ไม่ต้องแต่งให้เหมือนพรมเช็ดเท้าก็ได้ครับลุงสักวันเดียวผมเอาจะเอาเท้าประทับหน้าลุงเอง
นักเลงยังวะ
ณบัดนี้เชิญพบกับนักร้องเสียงทองแท่งแย่งหมาเกิด
มึงไงนักร้องทองแท่งแย่งหมาเกิดไอ้เหี้ยมึงคิดนักสมญานามนักร้องกูนักหนาเนี่ยนักร้องเสียงทองแท่งแช่งหมาเกิดมึงนั่นแหละต่อไปพบกับนักเลงทองแท่งแย่งหมาเกิดมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
แต่งติ๊กยนแทนที่จะแต่งเป็นมุซัน อีสัตว์
เอาไอ้เหี้ยเอาเอาเอาแต่วันนี้ลุงเอมีของมานำเสนอใครมังกรกินหมี่บ้าง
ของดีเก็บไว้เถอะ
กูยังไม่ได้เคยหยิบเลยเหี้ยกูแค่พูดกูแค่พูดกูแค่พูดกูยังไม่ได้หียิบมาขายเลยให้กูโอกาสขายกูหน่อย
หายเข้ามั่งยังครับดูยังน อีสัตว์
มึงไอ้สัตว์
เอชังชาติตัดแต่งเป็นไมเคิลแจ็คสันติ๊กชีโร่มีไม่คอสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชินหมาเกตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกงยูหรือกงเต็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกงหมานูด
อ่ะกูเป็นทิกเชโร่ก็ได้ รักไม่ยอย ไฟยังมีหมองมือ รถยังมีวันเล ยสลายยังมีกิน
พันผู้แตกติดแกรม
อืมพัน
และก็ใช่ครับโค้ดของเราในวันนี้คือไมเคิลแจ็คสันสองมัดนั่นเองหากผู้ใดสนใจติดต่อผ่านแอดไน
พันพุแตกติดแกม พันพุแตกติดแกม
เฮ้ย
นะครับ
มันจริงหรอวะ
จริงจริงมันบอกว่าพันพุแตกติดแกม
เออก็ถูกของมัน
อ้าว
ลุงเอครับอาแปะซีภูไม่สปอนแล้วหรอครับ
กูจะรู้อาแปะซีฟูมึงเรียกเขาอาแปะ มึงเรียกพี่เปาอาแปะเดี๋ยวกูฟ้องพี่เปามึงคอยดูนะ
นกแสกติดคออ๋อแอะอ๋อแอะอ๋อแอะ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 
เฮ้ย
อะอะอะแอแอแอ
แล้วมึงกินนกแสกเข้าไปทำไมอะน้อง
เออกูเชื่อแล้วว่าโดไม่เข้าหูยูตอบไม่ใช่ครับกูโดไปทีไรตอบไม่ใช่ครับตลอดทำไมวะทำไมต้องเป็นโดกูวะ
ไม่ใช่อย่างนั้นน้องไม่ใช่ครับไม่ใช่
กูก็ไม่รู้อย่าถามกู
เอา
รอโดต่อไปเถอะเราโดพลาดเองเอเราได้แค่นี้แหละ
เอาอย่าอย่าอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นน้อง
ทางค่ายไมค์ทองคำแถลงนักร้องเสียงทุ้มตาตุ่มหมาตนนี้สังกัดค่ายควายเขางามแดนสยาม
ควายเขางาม
ผมแค่ร้องแฮวแฮวแฮวแฮเข้ามาสิผมผิดอะไร
ให้พ่อมึงไปสังกัดนะควายเขางามในสยามไอ้เหี้ย มึงนั่นแหละเออ
คือกูต้องรู้จริงๆหรอวะเอาไปบอกพ่อมึงเถอะนะ
ต้องต้องรู้ มึงต้องรู้ว่ามันไม่มีหรอกนักร้องเสียงทุ้มตะตุ่มหมามึงอะ
มึงนี่เอาใหญ่ลงทุนเกินไปไม่ชอบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิ้นเปลืองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยอะเกินไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกินความจำเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุ่มเฟือย
อ่า ไม่ชอบ อืม ไม่ต้องใส่แล้วสิ้นเปลือง ไม่ชอบ ไม่ต้องใส่อ่าไม่ชอบอีก
คอสไมเคิลรับราชการหรอครับ คือจะสื่อว่าไข่กรุมมิ่งไทยไม่ได้เรื่องใช่ไหมครับ
ลุงเอสวัสดีครับลุงเอวันนี้แต่งเป็นไมเคิลแจ็คสันตอนตายเหรอครับบวมเชียว <laughs> พันหนึ่งขั้วแบนนี่อีเหี้ย
ทุกคนครับวันนี้ลุงแต่งแบบนี้ใช่ครับโค้ดใหม่คือไมเคิลเบิร์นมาลดห้าบาทเสาเดิมนะเอรู้มื
<laughs> ไมเคิลเบิ้ลม้านะครับบอกแม่มึงนะครับ
อ นะเอครับอยากดีดต้องนึกถึงถึงถึง
ครับ
ขี้มูก
<laughs> อยากดีนึกถึง ขี้มูกนะครับ
ไมเคิลตัง
อ่าอยากดีนึกถึงอะไรนึกถึงนี่เลยนะครับขี้มูกเปี้ยงเข้าไปติดจอไปเลย
สแกนท่าไมเคิลหน่อยเคอปอปอ
เฮ้ยสแกนท่าไมเคิลน่ะน้องได้ครับ
ลุงเอครับยนนท์ ผมจ้างออปติมัสสร้างบ้านและเลี้ยงนกเสกไว้มีช่างไฟฟ้าเม่จับออกได้ไหมครับ มีผู้ชายมาขอจับเยียหนูบอกแลกกับหมูปิ้งคนสมัยนี้ซามมากข้าวเหนียวก็ไม่มีให้ไม่อิ่มปกติไมเคิลมูนวอล์กอันนี้มิดรัน
มิดลันพ่อมึงเถอะมิดลัน
ฟ้ายังมีมนฝนยังมีวันแล้งสลากยังมีกินแบ่งหากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทางร้องต่อ
นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เอ๊ะ
เอาละครับพบกับนักร้องเสียงหวานจากโซนี่มิวสิกนะครับคุณแต่งชุดไมเคิลแต่รวงข้าวบนเสื้อไม่ครบคุณกระดกกระดกกระดกขอโทษเดี๋ยวนี้
อุ้ยไม่ใช่
ไม่ครับอีกแล้วชีวิตนี้ลุงเคยเล่นเกมไรจบมั้งครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงไม่ได้ดูดิ
ไม่ใช่ก็ยึดติดแต่กับอดีตโง่
เอาพอกูจะพูดว่ากูเล่น Silent Hill S จบมึงบอกกูยึดติดแต่อดีตไม่ลุงเอพอลุงสมองลุงเออัปเกรดแล้วลุงเอจะมาโชว์ว่าในโลกเดโกล่าเนี่ยในโลกมังกรเนี่ยลุงเอเอาตัวรอดได้ไหมเออเพราะว่าเดโกล่ามันยากกว่าไมครับธรรมดาเยอะทุกคนคิดว่าลุงเอได้ไหมทุกคนคิดว่า
มาแล้วเม็ดละสามบาท ห้าสิบนะครับ ไก่ไก่ชนครับโดยคนตื่นสนามผ่านสังเวียนมานับไม่ถ้วนพร้อมขายครับราคากันเอง
มึงฟังกูก่อนเถอะครับเอาตัวรอดได้ไหมครับ
ลุงเอครับเอาหน้าใกล้ๆหน่อยครับทำไมหน้าตามรึงภูทรจังเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวพ่อแต่หน้ากระบือเคี้ยวเอื้อง
คนงอกกูขึ้นหน่อยเฮีย ไอ้เหี้ยงอกขึ้นอยู่ดีๆงอกขึ้นเฉยเลยน้องไม่ทั้งหัวไม่ขึ้นมาขึ้นอยู่ข้างจอนบนหัวไม่มีนะกูงงอ่ะ
แว่น เล่าประสบการณ์ตอนลุงเอาปลาซักเกอร์เข้าไปแหวกว่ายในรูดากหน่อยครับ
ก็ประสบการณ์ตอนนั้นนะครับน้องลุงเอก็ไม่ได้คิดอะไรลุงเอก็คิดว่ามันจะดูดไขคราบไขมันได้ตรงนั้นลุงเอก็เลยยัดแม่งเลยเหี้ยนะไปบอกพ่อมึงนะกูไม่เคยทำไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรปลาเล่าประสบการณ์ตอนปลาซักเกอร์ยัดดากมึงรั่วไหมเนี่ย
ของไทยก็มีไมเคิลต่างแต่ลุงดันแต่งเป็นไมเคิลแจ็คสันเอชเมกา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ยังไม่ได้ถาม
นาฬิกาเข็มหรือนาฬิกาทราย
นาฬิกาเข็ม
เฉลยหอระฆังวัด
อืมมึงทายกูว่านาฬิกาเข็มหรือนาฬิกาทรายกูตอบมึงบอกระฆังวัด
ทำวันนี้ลุงเก่งจัง
เก่งเรื่องอะไรอ่ะ
เอาฟันตัวเองมาติดเสื้อด้วยเก่งมามา
อ่าตบมือครับเก่งมากครับเอาฟันตัวเองมาติดเสื้อได้ด้วย
โค้ดวันนี้นะครับทุกคนใช้โค้ดมูนวอล์กสั่งมาได้สองแถมหนึ่งนะครับ
<laughs> ครับ อ่า วันนี้โค้ชมูนวอล์กนะครับ
ลุงเอฝากมา
<laughs> ดูความเวลาวิธีทำความสะอาดง่ายมากฉีดน้ำใส่ได้เลยเนี่ยปึ๊ก
ไทยหน่อยไทย ขอบคุณนะครับลุงเอที่ทำให้ผมมีเสียงหัวที่ด่าลุงนะครับสู้สู้สู้ครับลุงเอ
เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยอุ้ย มันเปิดอยู่อ่ะมันก็สั่นนะตกใจอ่ะมันไม่ได้เป็นไรหรอกแต่มันตกใจอ่ะให้หายแวบอ่ะเอาตรงๆนะตอนที่เมื่อกี้ใจกูหายแวบเลย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉงนชังชาติ ที่เขาดราม่ากันคือองค์ไหนในปากลุงครับ
น้องไม่มีครับไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องพระไม่ได้พระแท้ในนี้นะครับน้องที่เขาดราม่าออกโหนกระแสไม่เกี่ยวกับพระในปากคุณนะครับ
ชัยยบไก่กุมมิ่งกลับมาในวันนี้โกนขนดีราคาถูกช่างสดใสพร้อมน้ำยาคลีนซิ่งอย่างถูกใจสปอนให้ไอเอนาหีเอ่ย
เฮ้ยตาย
ขอให้ทุกท่านเชิญสดับรับฟังนักร้องเสียงใหญ่หนังไข่หมาติดเป้งไอเก้งเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมึงอะแหละ
<laughs> นักร้องเสียงใหญ่นางใครมานะครับ
สไตล์ช่องลุงเอคือคุยเล่นสนุกสนุกแบบเพื่อนกันเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เพื่อนกัน
สวยดีงี้ยังวะเพื่อน
<laughs> บอกพ่อมึงนะล่ะ
ลุงเคยหย่อนเม็ดทานตะวันลงร่องดากแล้วตดออกมาเป็นกระสุนยิงซอมบี้ไหมครับ
<laughs> กู กู
ลุงเอครับจุดที่สูงสุดไม่ใช่บนดอยแต่เป็นจุดที่รอคอยให้เขากลับมา
ยอดเม็ดตะวัน ลงดาก ลงก็ไปแล้วเจอซอมบี้ พุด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 
ชุดแบบนี้หน้าแบบนี้หมวกแบบนี้ช่วยเสกกระต่ายออกมาจากหมวกหน่อยครับ
มึงดูการ์ตูนเยอะน้องด้วยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้นักมายากลนะครับอันนี้
เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่กัน
อ่า
มันยังฟินให้หัวคุกเอ๋ยอยากบอกตัวเลิกเสียวสักทีและเย็ดต่อ
อ่า เพลงสุดตีน
ตรงหน้าวันทยหัตถ์ยกอกอึบสวัสดีครับจ่าสิบเอก
สวัสดีครับเย็นเลย
ขอเชิญพับกบเฮ้ยพบกับนักร้องทรงเสน่ห์สไตล์หมาเร่แห่งคาเฟ่ชวนเยิมสวัสดีค่ะโดจากกระเทยใส่กางเกงในเสริมเป้าค่ะ
สวัสดีคุณกระเทยใส่กางเกงในเสือเป้าด้วยนะครับสวัสดีครับ
ลุงเอครับผมโดนพ่อเดินมาตบผมรู้ไหมผมทำไงผมล็อกคอพ่อจับทุ่มเลย
ครับ ทำไงอ่ะ มึงดูมันแบบปั๊มเยอะน้อง
ไมเคิลแจ็กสันเป็นนักร้องที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น The King of Pop โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลบั้ม Thriller
เฮ้ย
แต่งไมเคิลได้ไมเกรน
มึงอะไมเกรน
โอเคนี่คือสัญญาณว่าโดกูยังอ่อนสินะขอโทษที่เกิดมาละกันต่อจากนี้โชคดี
น้องมันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ผิด <laughs> ไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะครับ
ลุงคะคะค่ะไมเคิลใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นจัดไปไมเคิลสี่แถวหลังตลาดกิเลนค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนรับค่ะไม่ได้บอกคนรับนะครับ
ติ่งต่องไข่อะไรดีที่สุด
ไข่กูมิ่ง
ไข่ซีพีน้ำยาทำความสะอาดอะไรดีที่สุด
น้ำยาดิกิ
เป็ดโร
ให้พ่อมึงอะมันเป็ดโปเดี๋ยวไปให้ดูเลยน้อง
ไปหนึ่งแปะ Happy Birthday คนชื่อพัทรหน่อยลุงยี่
เนี่ยคิดดูว่าขนาดหน้าแข้งเรายังเรียบเนียนขนาดนี้ถ้าเป็นตรงนั้นอ่ะสิบเดือนสิบถึงสิบห้าตุลานี้เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่สิบก็เริ่มใช้โปรโมชั่นได้เลยใครจะซื้อบ้าง
สงสัยซัดไปหลายแถวเลยนะเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมล็อตนี้แรงจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลอกสีฟันไปใส่สีเสื้อ
มึงช่วยคุยเรื่องที่กูพูดหน่อยเป็นเฮียอะไรคุยแต่เรื่องยูนิคอร์นพวกมึงอ่ะเออห้าแถวหกแถวพ่อมึงขับรถสองแถวกันหรือไง
ไมเคิลหรือไมโคร ครับจำตอนที่พี่
โอ้โห แม่งคุยคนละเรื่องเดียวกันไรเดียวกันแท้ๆมึงจะเฮดบีดีให้ได้จะโยนสวแถวให้ได้
ไมเคิลสองแถวที่เดิมนะครับหลังป่ากล้วยบ้านยายหน่องเรื่องไม้ไหวแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิสเตอร์บูบาลัสเลยครับ
เนี่ยไม่เคยสองแถวพ่อมึงเถอะ เออบ้านยายหน่องพ่อมึงเถอะกูจะรั่วกูพูดน้ำลายปากเปียกเปียกเปียกฉีกครับ
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ลุงเอเหมือนสมอเรือเลยนะครับ
ทำไมอ่ะ
รู้ว่ามีประโยชน์แต่ก็เป็นได้แค่ตัวถ่วง และนี่นะครับนักร้องเสียงเจ็บเล็บขบหมาขี้เรื้อนเดือนหกสกปรกแมน
มึงไงเหี้ยมึงนั่นแหละสกปรกแมน
หนองมาแมน
มึงนั่นแหละ
ท้าทายหรอเอเจอกูเน่กูจะเอาให้ชักดิ้นเลยออกมารอหน้าบ้านเลยไอสัตว์
มึงมาเถอะไอ้เหี้ยเต้นไมเมิลให้ดูหน่อยครับไมเมิลคืออะไรน้องอ๋อเต้นเต้นไมเบอร์เต้นไมเคิลอาจจะพุชชีอาจจะพุชชีอาจจะอ้าว
ครู เอ็มเจสั่งของได้เหมือนเดิมเครื่องหมายสี่ ลุงรู้ไหมความรักเหมือนอะไร
อาจจะพุชชีอาจจะพุชชี
ความรักก็เหมือนข้อสอบ
อาจจะพุชชีอาจจะพุชชีอาจจะพุชชี
พอไม่รู้คำตอบเราก็คิดไปเองทำหน้าเฮียเดี๋ยวกูซื้อให้เลย
เฮ้ย
โอเคจัดไปขอสิบเม็ดแถมหลอดให้ด้วยที่บอกว่าผมหงอกนี่จะให้ ที โอ เอ สปอนเซอร์ยอมย่าบนหัวหรอ
น้องน้องย้อมหญ้าบนหัวพ่อมึงเลยคนพ่อพ่อปลูกหญ้าบนหัวไอ้ควาย
ลุงแงครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยี่สิบก็ไม่ได้ยินแบบนี้แหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดไม่ถึงเอไม่ตะลึงหรอก
ได้ยินครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยอดไม่ถึงเอไม่ตะลึงไม่ใช่ครับ
ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาตัดดีกว่าเคิร์ฟ
ให้พ่อมึงเถอะตัดหญ้ามึงได้มึงได้เป็นหนอนให้ไก่แดกเลยไอ้เหี้ย
ถ้ามันทนจริงมึงลองฟรีคิกแล้วเอามาเปิดให้คนดูหน่อยดี
เอาไม่เอาเดี๋ยวกูฟรีคิกให้ดูว่ามันทนไม่ทนอ่ะดูนะอ่ะดูมึงบอกของเขาพังง่ายเหรอถ้ามึงซื้อพันสี่ในโปรโมชั่นแต่มึงใช้ได้สามปีมึงลองไปหารสามสิบหกเดือนดูเหลือเท่าไหร่เหลือเดือนละเท่าไหร่ที่มึงได้ใช้แค่ลงทุนแค่นี้เพื่อดูแลแล้วก็ทนทานล้างง่ายเออเนี่ยเขาบอกให้ใส่กล่องแล้วฟรีคิกดูหน่อย
แค่นี้ลุงเอสามารถชักไหมครับ สัน สวัสดีครับลุงเอแต่งเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
เนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ซื้อแจกคนดูคนละจีสตริงเครื่องโกนไก่ไก่กระลุงเอค่ะไคกรูมมิ่งสั่นแรงไหมคะไซส์ประมาณเท่าไรค่ะ
เนี่ยมึงมึงยุให้กูทำแล้วบอกถอนถอนถอน แรง อาใช้ประมาณวิเท่าลุงเอเลยนะแต่อย่าไปหาทำนะหนูจ๋าหนูอย่าไปใช้รูนี้นะจ๋า
เดี๋ยวนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลงทุนล็อกสี่เหลี่ยมมุสันอยากดูงาน
หนูอย่าอย่าไปใช้ฝั่งสั่นแรงอยู่จ้าเนี่ย
บ่นไรเล่นเกมได้แล้ว เอาไปหนึ่งแปะ
สั่นแรงอยู่จ้าแต่หาอย่าใช้ผิดวิธีนะคะไม่ดีนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวได้นะมันเข้าร่องนี้ก็จบเลยนะ
ราซอรัสสุรนารีเป็นไดโนเสาร์ประไก่โป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ใส่โค้ดมังกรกินหมี่แถวของดีสี่แถวสบายน้องชายพร้อมดีไปด้วยกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่มีได้ไง
<laughs> ไม่มีโค้ดมังกรกินหมี่นะครับน้องเขาลดอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปใส่โค้ดอะไร
เรื่องจริงไหมครับที่ลุงเอพยายามหย่อนหนูท่อใส่ดากเพื่อใช้แทนไข่กรุมมิ่งตอนวันปกติ
น้องให้หนูท่อกินขนกูแทนในความคิดได้ไงวะนะครับ
บางทีผมก็น้อยใจนะทำให้แต่น้องชายแต่งแบบนี้ไมเคิลแน่นอน
ไมเคิลแจ็คสัน
ไม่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 ต้องเสือกร้องไห้สิอีสัตว์ พอครับผมรำคาญแต่งไม่เคยได้ไหมแต่
ไม่ใช่ไมมึงเลยแต่งไมเคิลได้ไมเต้ไอ้เหี้ยพร้อมหรือยังลุยโลกมังกรกัน
อยากโกนขน grooming ยังคงก๊อตแว่นตัวท็อปโอฟตูสยังคงไหวคอมที่ดี I have เล่นสะใจอย่างสุดท้ายไอควเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นอะไรกันวะมันจะดีอยู่กูจะให้ตัดอยู่แล้วเนี่ย
ฮีควยควยเกาควยเกาฮีเหลืองเหลืองที่เสื้อไม่ได้ย้อมสีใช่ไหมครับน่าจะอมไว้แล้วมันก็เหลืองติดชิมิ
ให้พ่อมึงเถอะอมเพื่อเปลี่ยนสีควาย
มึงจะขายถึงเช้าเลยมั้ง
เนี่ยพอแล้วเลิกขายแล้วไอ้เหี้ยขายเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
ลุงเอสุดหล่อรอยยิ้มยังกับผัวเทพธิดาพอลืมตาอื้อหือหมาใน
เฮ้ย มึงเลยหมาใน
ชอบสีอะไรคะนึกว่าชอบสีแม่มรึงค่ะไอเอียโกนสะอาดแต่เนื้อเออเออเยไม่เป็นแบบลุงไม่โกนดีกว่าค่ะ
ชอบสีแม่มึงเถอะ
ข้างหลังคืออะไรครับที่เขียนว่าไก่นี่คือซื้อคูเทียมแถมเจลหล่อลื่นหรอครับ
ไม่ใช่ครับน้องไม่ใช่กลวยเทียมนะครับน้องใครคือเขา
บ่นคุยอะไรไอแก่
มันไม่ใช่กลวยเทียมน้องแล้วก็อันนี้ไม่ใช่เจลมันเป็นเครื่องทำเล็มขนน้องชายแล้วก็ น้ำยาการทำความสะอาดนะครับ
ไอผู้
สวย <laughs> เปิดมาถึงมีของเลยน้อง
ไอไมเคิลตังยังยังยัง เอช บี ดี วันเกิดหน่อยดิอายุสิบขวบละไอโรคเอด
อืมนั่นกูกูไม่เบิร์ดให้มึงหรอกเด็กเป็ดมึงอะ
ใช้ดีค่ะเคยซื้อไปตัดคู่ผัว
<laughs> มันตัดไม่ได้ครับโอ้โหไอ้นี่อันนี้ไว้กรองน้ำกินนะน้อง
รับสั่งตัวเล็กแต่ครับ
อันนี้ไว้กรองน้ำกินทุกคนลุงเอคมไหมลุงเอรู้จักที่กรองน้ำอะลุงเอไปศึกษามาแล้วเนี่ย
นะ อาตมาซื้อไปโกนผมได้ไหมโยมเอ
เอ่อถ้าถ้าไม่ได้ผ่านการใช้ก็น่าจะได้ครับ
แต่งมั่นลืมโหลดทรัพยากร
น้องน้องมึงตอบมึงตอบหลวงพี่หน่อยน้องกูไม่รู้อ่ะกูไม่กล้าให้คำแนะนำหลวงพี่น้องได้ไหมวะได้ไหมอ่ะไอเนี้ยเกมเนี้ย lapis มันจำเป็นนะเว้ย lapis redstone พวกเนี้ย
เอช บี ดีเย่สิคือคำตอบเอากี่สอบให้บอกเอาไว้หนาจาหลังบ้านหลังเสาก็บอกมาอย่าชักช้าให้สั่งเอได้เลย
เอาดีๆนะน้องมึงเล่นแต่สองแถวสามแถวเนี่ยไอ้เหี้ยสปอนเขาจะคิดยังไงกับกูเนี่ยนี่แหละ
ลุงลุงครับผมทักไปหาสาวชวนกินไปกินเบียร์สักเหยือกเขาบล็อกผม
ครับ อ่ะ เอาทำไมอ่ะ
เหยือกจนตาเล็ด ลุงหน้าคอดอกมาครับ
มึงเรียกใคร
วันนี้จะโชว์โง่กี่รอบครับไอ้วัว
เดี๋ยวมึงรอดูถ้าตายหนึ่งตัวทำอะไรน้องๆถ้าตายหนึ่งตัวทำอะไรกูศึกษามา
เท่าไหร่ครับลุงเอ
อ่า
ผมเอาแปดแถววางไว้เสาต้นเดิมเลยนะครับ
เนี่ยมึงที่วนอย่างนี้แหละเดี๋ยวตำรวจก็จับกูจริงๆสักวันหนึ่งไอ้เหี้ย
ลุงเอเคยคิดเชิงวิทยาศาสตร์ไหมถ้าเรากางหนังไข่ลงมามันจะขยายใหญ่ไหม
ครับ อ่า มึงจะกลางทำเหี้ยเลยน้องหนังไข่เขามีไว้เป็นหนังหุ้มปลาย
ผมซื้อไก่กลูมมิ่งมาทำไมเขาไม่แถมน้ำจิ้มให้ผมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผิดหวังมาก
ไก่คุมมิ่งบ้านพ่อมึงแถมน้ำจิ้มไอ้สัตว์กูไม่ได้ขายไก่ย่างห้าดาวน้องกู
ใช่ไมเคิลแจ็คไม้กวาดทางไม้ไต่คู่หัวไม้พินเอไอไม้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทงบรรลงดาวสองสมัย
นี่เครื่องเล็มขนน้องชายเอาไอ้เด็กเป็ดไม่วนกันแต่สองแถวสามแถวนี่แหละ
ลุงระหว่างได้กับไข่อะไรเกิดก่อนกุ้งครับ
อะไรว่าไก่ไข่อะไรเกิดก่อนกุ้งกุ้งพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยประสาทกูจะแดกน้อง
อย่าเข้ามานะเจ้ามูเบี้ยวข้ามีสบู่ไข่อะไรดีที่สุดใช่ครับไข่เจียวลุงเอทำตัวหน้าฮีหน่อยครับเดี๋ยวผมซื้อเลย
หมูเบี้ยวพ่อมึงเถอะหมูเบี้ยว ครับ อืม เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผมกดสั่งแล้ว
<laughs>
ลุงเคยเอาไม้จิ้มฟันยายรูคุไหมครับ
น้องมึงไปยัดทำเฮียอะไรมึงถามคำถามอะไรมึงเนี่ยเคยมาจิ้มฟันยัดลูกมึงบ้าหรือเปล่า
ฉันจะปกป้องความฝันของเตซินแฮก
ใครจะไม่เคยล่ะแม่งคัตเติ้ลบัตนูนเวิร์กที่จะปักหลัก
ผมก็ใช้ไข่กรูมมิ่งเหมือนกันครับดีมากๆใช้มาสามสิบปีแล้ว
โอ้โหสัตว์บริษัทเขาเปิดไม่ถึงน้องมึงอย่าอวยก็อวยเวอร์
ลุงครับพอจะมีเศษเงินให้ยืมสักแปดแสนไหมครับ
ครับ ให้พ่อมึงเถอะเศษเงินแปดแสนน่ะ
ไอ้งัวนี่ก็ดูควายดีนะ
เออ
ตอนผมใช้ไข่ครั้งแรกผมก็ไม่ได้เปิดใจครับ
นี่ไง
ผมเปิดหูอะขู
อืมนั่นน่ะเห็นไหม
แทน
ก็จริง
ผมใช้ไข่กรูมมิ่งตัดผมทุกวันครับใช่ครับผมเป็นพระเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอมปาราชิกเพื่อส่งซิกว่ารักโยม
น้อง น้องคำคมมึงจังไรน้อง
ระหว่างลุงเอครับเอเออยู่ไหนสถานการณ์เจอคนสวิงกันขวักจูดี้มาหมุนโชว์เพื่อเท่
ครับ เพื่อเทพพ่อมึงเถอะมึงทำทำไมอ่ะ
นักจากใจคนที่หมออ้อยยาวเกินคู่วยยพอได้ได้ใช้แล้วคุกกูสั้นกว่าเดิมอีกครับ
แต่ร้อยหนึ่งไม่เป็นไรกูให้อภัยขอบคุณหนึ่งร้อยนะครับ
ผมหล่อไหม
ก็ไม่ได้ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกูเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่เนาะแต่ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แหละ
สอบถามจากผู้เคยใช้งานหน่อยครับถ้าผมจะใช้กับขนโลมามันได้ไหมกังวลมาหลายวันแล้วครับ
ครับ ขนโลมาเฮียอะไรวะขนโลมา
เท่มากครับที่เดินเข้าไปสอนเอาไปตบหัวตำรวจแล้วถามว่าพี่เคยดูตีสิบไหม
อืม นี่ไงกูไปตบหัวตำรวจแล้วเคยดูตีสิบไหมหาแต่เรื่องให้กูวิมังกรเฮีย
ครับแต่งเป็นมาทาดอหรอครับ
ทุกคนมังกรมังกรไอ้เฮียดีนะเห็นก่อนมึงเห็นมันนะไอ้เฮียมังกรไม่ได้เกมนี้ต้องอยู่วิมันสู้
ใช้ดีมอากอครับโกนน้องชายแล้วครับหัวโล้นเลย
แม่งสู้ สู้ไอ้เฮียสู้ อันนี้เอาไปทำชุดกันหนาวนะครับพวกขนแกะเนาะเวลาเดี๋ยวหน้าหนาว
ลุง
ตาเหลือกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกะตาเหลือกแกะตาเหลือกกับมึงมึงมาดิเหี้ยมึงมามึงมา
พี่ครับนุชเป็นกรอครับ
อุ้ยฝูงแกะลุมมีเหี้ยเดียวกูจะตายกับแกะน้อง เอาดี
ดูเรกที่หัวเตียงใส่ว่าวหรือใส่ว่าวสาวครับ
น้อง แกะแกจะฆ่ากูตาย โอ้ยยังโอ้ยโอ้โห
ปาขาปาขาเอาหน้ามาใกล้กล้องหน่อยค่ะลุงก็หล่อในสายตาหนูนะ
โอ้โห ดูสภาพ ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โหมังกรมาไอ้นกอีแรงมา
สายสายตาควาย
นกอีแรงมาทุกคนนกอีแรงเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป๊บนึงแป๊บนึงอีแรงมาหากู
ชื่อเกรซ ขอบคุณพี่กงเต็กครับ
เกือบไอ้เหี้ย
พอเขากลับมาจ้างก็อ้างไม่หยุดเลยนอบักกุมารอ้วนอินเดีย
มึงอะกุมารอ้วนอินเดียมึงนั่นแหละ
โกนคิ้วหน่อยครับโกนคิ้วหน่อยครับ
มึงทำมึงสนใจกูเล่นเกมบ้างไหมน้องกูไม่เอาเลยเหี้ยไม่ใส่แล้วไม่ไม่คงไม่ขึ้นเหี้ยเลยเนี่ย
อันนี้ไมเคิลแจ็คสันหรือไมพิรมพรครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอนั่งรับยอด
ไม่พิรมพรกูแต่งเป็นไม้พิรมพรกูรักชาติกูรักชาติ
ครูถามโตมาอยากเป็นอะไร
โตมาที่กะลูอีกอะแม่ง
โตมาชิรู้พ่อเมืองเงอะ
เอา
ปัญญาอ่อน ให้ยืมคืนด้วยนะเอตามที่คุยกันไว้
กูไปยืมมึงตอนไหนกูไปขอยืมมึงเท่าไหร่ยี่สิบบาทเนี่ยฮะกูไปยืมมึงตอนไหน
กาจูผมมีตุ่มใสๆเลยเอาปีนยิงเล่นทำไมมันไม่เข็งแล้วอะครับ
มึงเอาไปปืนไปยิงเล่นทำเฮียอะไรน้อง
ลุงครับไก่ทำมาเพื่อขนในที่ลับใช่ไหมนั่นไงจ่าล็อตใหม่มันขนในที่ลับจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ใช่ครับ น้อง
game over ลุงเอเคยไหมคะ อยากลองดมกลิ่นตดตัวเองแต่ตดไม่ออกเลยไปเอาไซรี่มาแหย่ดากแล้วสูบออกมา
น้อง มึงเอาจนได้เนาะขนที่รับพ่อมึงเถอะ ทำมาเพื่อขนในที่รับมึงดูมันดิ กูเหนื่อยเลยเฮียนั่นไงจับมันเลยมึงดูดิ
ทำท่าเอามือคอเท่ๆหน่อยค่ะ นั่นแหละค่ะ ลองเป็นจริงๆนะคะ น้ำชาภูมิใจในตัวลุง
อีน้ำชามึงจะเอาแต่ขนกระดูกมึงกูมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ใครถาม
อีน้ำชาถามแม่งไม่รอดกูให้โดนจับก็จะเอาขนกระดูกกูมึงรั่วไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเช้าก่อนนะน้องเพราะไปอย่างนี้มันอันตรายนะครับ
ไก่โกนขนในสมองได้ไหมครับ
โอ้ยกูเหนื่อยชีวิตกูกูเหนื่อยกูพูดตรงๆชีวิตกูโคตรเหนื่อยอ่ะ
เอาไปหนึ่งร้อยหักค่าแวต แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมให้พ่อมึงหักขนาดนั้นนะแหวตที่อะไรสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช้กับหมออ้อยมังกรได้ไหมครับ
ถ้ามึงมึงไปโกนให้มังกรถึงมึงก็เอาไปเลยน้องไม่มีใครจับมึงเลยไอ้สัตว์ถ้ามังกรไม่แดกมึงก่อนนะ
ลุงเอเคยขูดฟันมากินกับข้าวไหมครับเพื่อเสริมดวงชะตา
อืม ไอพ่อมึงเติมลงชะตาขูดฟันตัวเองมาหินปูนมากินข้าวไอ้เหี้ย
ขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มเยมักหมักฮุมเน็ตมัน
อุ้ยขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษกดผิดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันตีกูกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
ขอบคุณลุงเอและจีบีดนะครับที่คอยสร้างรอยยิ้มทำให้ผมยิ้มได้ในวันที่เครียดขอบคุณคลิป How to ทำบ้องปุ้นจากกระป๋องจีบีด
เนี่ย how to ทำบ้องปุ้นพ่อมึงกูไม่เคยมีเหี้ย
ลุงเอกลุงเอครับถ้าใช้ไข่ตัดหญ้ารอบๆต้นไม้ต้นไม้เราจะใหญ่ขึ้นไหมครับ
มึงจะไปตัดหญ้าทำไมน้องไข่เขาวิ่งโกนขนหมออ้อย
ตั้งใจฟังนะครับปะปะโปอิโตอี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 โปอิโตอีโปอิโตอีปะปะโปอิโตอีโปอิโตอีโปอิโตอี
ครับ มึงไปโดเนทให้ช่องอื่นกวนๆแบบนี้มันมันตุ้ยเนี่ย
หนูใช้มาหนึ่งปีแล้วค่ะใช้ทุกวันสั่นดีจริงๆค่ะฟินทุกครั้งที่ใช้อุ๊ยมีด้านโกนด้วยหรอคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนเจอพญาอินทรีมันเฝ้ากูเดี๋ยวดูนะวิธีสู้นะน้องเดี๋ยวดูวิธีสู้นะ
อินนอว่าเง ใครถาม